เอาไปน้องบัดนี้มาเบิ่งวิธีนึ่งข้าว
อุ่นข้าวอุ่นข้าวกินกินข้าวร้อนๆ
มาบ่ทันตอนแรกว่าหั่น
เดี๋ยวจะเบิ่ง
เจ้าเฮ็ดจั่งใดเกาะ
เอาข้าวเย็นมาเอาข้าวเย็นมาก็เอาน้ำพรมๆจักหน่อยก็เอาตองมาหมกผางไฟไว้
เอาตองหุ้ม
เอาตองมกก็เอิ้นมกก็เอิ้น
แล้วก็หมก โอ้มันสิ
บาดนี้มันสิกินข้าวร้อนๆมันคือจั่งเรานึ่งเอา วิธีนึ่งข้าว
แม่นบ่บัดนี้
เย็น
ข้าวเย็น
ข้าวเย็น
ข้าวแห้งๆก็เฮ็ดได้
ข้าวแห้งก็เฮ็ดได้
ข้าวแห้งจุ่มน้ำก่อน
อยู่ป่าอยู่ดง
อยู่ป่าอยู่ดง
ให้เฮ็ดจั่งซี้
ให้เฮ็ดจั่งซี้กิน
อันนี้อยู่ในวัด
อันนี้ได้วะ
อันนี้ พิธีนึ่งข้าว
เขานะครับ
โดยบ่ต้องใช้หวด
อุ่นข้าวเย็น
อุ่นข้าวเย็นนะครับ ทีมวิธีมาจากนักดนตรีพี่น้อง
มีหวดบ่มีหยัง
บ่มีหวดบ่มีหยัง
นะครับเนื่องจาก จ
ช่วยเหลือตัวเอง
กข้าวมากินมื้อเช้านี้วันนี้พากันอยากกินข้าวร้อน เราก็เลยจกข้าวเย็นอยู่ในกล่อง เอาน้ำพรมๆให้มันเปียกจักหน่อยแล้วก็ใบตองหุ้มห่อ
เอามาปิ้งไฟ
มันสิร้อนอีหลีติบัดนี้
ร้อนอีหลีเอามาอายตวนๆนั่นแหละ
แม่นบ่ ว่ามันก็ใช้ความร้อนคือกันนำหวดนั่นแหละเนาะ
ครับผม
เออ
บ่อยากให้มันไหม้ อย่าให้มันไหม้ก้นมันไฟร้อนๆเลย
อย่าให้มันไหม้
ระวังสิไหม้ตองมันจะเป็นข้าวจี่
<laughs> มาบ่ทันตอนห่อที่แรกเนาะ โอ้เฮ็ดจั่งซี้ติ ครับพี่น้องนะครับ พาพี่น้องมาเบิ่งวิธี นะครับอุ่นข้าว
กินข้าวไปกินข้าวร้อนๆข้าวมันเย็น
อุ่นข้าวเย็น
ข้าวมัน
ให้เป็นข้าวร้อนนะครับอุปกรณ์มีอย่างไรครับดังไฟกองหนึ่งนะครับใบตองมานะครับแล้วก็จกข้าวเย็นออกจากกองแล้วก็เอาน้ำในขวดนี่พรมๆจักหน่อย
เอาหมกเขา
นะครับ แล้วก็
ตองห่อเขาเลย
เอาตองห่อข้าวแล้วก็ไม้คีบจั่งซี้แล้วก็
ทางไฟไว้
อุ่น มันสิร้อนวืนๆบ่ไฟพอบ่นี่ไฟ
พอ บ่ต้องมาแห้งครับ
บ่ต้องใส่แรง โอ้ สูตรโบราณบ่นี่
สูตรโบราณโบราณ
เสียงโทรศัพท์ไป
โทรศัพท์เจ้านั่นแหล้วดังอยู่ ใช้เวลาดนอยู่บ่นี่
ก็บ่โดน
นะครับพิธีอุ่นข้าวแบบโบราณโบราณพี่น้อง คือเขามีข้าวเย็นแม่นบ่ครับข้าวเย็นอยู่ในกล่อง นะครับเนื่องจากมันเป็นข้าวเย็นมันเลยใช้มันเป็นข้าวร้อน
อยู่บ้านไผ่ เออ อำเภอบ้านไผ่อำเภอบ้านไผ่ บ้านไผ่เมืองพ้น
แล้วก็นอนอยู่วัดครับพี่น้องนะครับผูกเปลนอนพูน
โทษนะโทษน้องไว้เนี่ยตรงผิวท่านแจอยู่ไหม เออ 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 เดี๋ยวจะบอกก็เอาโต๊ะไปหาดอกมันเขาก็ เลี้ยงอยู่ไหม ทั้งอันปีไหม อืม
มันสิคล้ายๆหมกข้าว
อืม
ถ้าเบิ่งพี่น้องนะครับผลสำเร็จเปิดใบตองออกเนี่ย มันสิเป็นจั่งใดมันสิร้อนบ่ มันสิเป็นข้าวหมกมันสิเป็นข้าวจี่มันสิเป็นข้าวนึ่งคือเก่า
เออ ปิ้งไก่ <laughs> เออ ปิ้งไก่ตลาด เออ บ้านไผ่
ค้างไว้จักหน่อย ผู้ใดโทรมา
วัด
โอ้
บ้านยายพันธุ์นะโอ้ยมันแหนตัวนี้ไหม
โอ้ โอ้ <laughs> นึ่งข้าวสูตรโบราณพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่ง สุกแล้วบ่
เออสุกเลยนี่
ฮอดเวลาแล้วติ
เออ
ไสเอามาเบิ่งก่อนน่ะ
โอ้ยหอด ลงอยู่ได้เนาะ ฮะ
เป็นแนวใดน้อเนาะ
มันใบตองมัน หน่อยสั่นมันเลย เป็นข้าวจี
ใบตองไหม้บ่ โอ้คือหอมแต่พอ
หอมมันเป็นข้าวจี
โอ้ยสุกอีหลีตั่วล่ะ
สุกเลยเราจกกินทั้งนี้
โอ้แม่นอีหลีพี่น้อง
ใบตองมันบาง ได้อยู่ได้อยู่ มากินด้วยมัน
โอ้ เป็นข้าวปั้นเป็นข้าวอุ่นเป็นข้าวนั่นอีหลีพี่น้อง นะครับโอ้เขาท่าเฮ็ดตัวแล้วเนาะ
มา
ฮ้อนอีหลี
นี่กลับห้อง
กินกับหยังเลย
เนี่ยปิ้งปลาปิ้งเกียดเนี่ย
ปิ้งเขียด ผู้ใดเอามา
ซื้อตลาดมันหันละ ปิ้งกบเหมือนว่า
กินกับข้าวอุ่น ใส่ นี่ดิ ข้าวฮ้อนน่ะเห็นบ่นี่ปั้นได้เลยนี่
สมปลาหน่อยเอาวะกินบ่สมปลาหน่อยก็มี
โอ้ยวางกินข้าวทงมาแล้วเนาะ
นี่ กินหน่อย
โอ
เนาะส้ม
ใจเฮ็ดตัวแล้วเนาะ
นี่ถ้าจอกกินตั้งใจมัน
จะกินเลยมัน
ได้
ไหน ฮ้อนแล้วนี่ล่ะ
ไม่หอมเลย
ครับวิธีอุ่นข้าวนะครับสูตรโบราณพี่น้อง
ต่อตองแล้วนะ
ครับอันนี้ก็สิเป็น ส้มเนาะ
สมปลาตัวนี้
ส้มปลาดิบ
ปิ่งกบ ปิ่งกบหน้าเลย
ปิ้งกบหน้าก็มี นะฮะ นี่ก็ข้าวอุ่นร้อนๆแล้วพี่น้องนะครับข้าวเย็น โอ้ ไอ้ผู้เปลี่ยนมากินข้าว นะครับบรรยากาศนะครับเก็บบรรยากาศเล็กๆน้อยๆมาฝากพี่ฝากน้อง นะครับโอ้ย
ห่อนเลยละเขา
<laughs> หนักติดมือเนาะ โอ้เป็นไงถ้ากินข้าวฮ้อนเนาะ โอ้โอ้เขาทาเว้ยเขาทาเขาทา เขาทาปลาเลีย ครับนี่สิแหละครับวิถีชีวิตนะครับของคนอีสาน นะครับวิธีอยู่โคกอยู่ป่าอยู่ดงนะครับเก็บบรรยากาศแชร์ประสบการณ์ความรู้เล็กๆน้อยๆ ให้พี่น้องเบิ่ง
กินกบตายไป
นะครับวิธีอุ่นข้าวเย็น เอาตองมาห่อเอาน้ำพรมเล็กน้อย ใส่ความร้อนของไฟ เขาก็สามารถสุกและกินได้ เขาทาเว้ย แจ๋วเลย แนวกินก็มีตอนนี้กำลังกินข้าว
กินกบ
ที่อาจารย์นักดนตรีครับ ปิ้งกบ นี่ปิ้งกบอันนี้ข้าวฮ้อนอันนี้ยังนี่
สมปลาหน่อย
สมปลาน้อยโอ้เขาหูเขาตาเขาทาเขาปัดเลี่ยเอาบกเปี้ยนมากินติ
เปลี่ยนไหมเปลี่ยน นี่
นี่พอปะ โอ้ เอาพี่น้องนะครับแค่ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆให้พี่น้องเบิ่ง นะครับ ตอนนี้กำลังกินข้าว อาจารย์กุ้งกำลังกินข้าว ผมก็สิกินจักหน่อยพุ่นละ เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งบรรยากาศรอบนอก จักหน่อยก็สิเข้าหลังเวทีแล้วมื้อแลงนี่ล่ะนะครับโอ้ยข้าวฮ้อนเลย
ต้องใส่ หอน
<laughs> เอาแบบทหารเลยเนาะ เอาแบบทหาร โอ้ สิจื่อไว้ดอกว่าบ่เคยเห็นจักเทื่อ มาบ่ทันตอนเอาข้าวพรมน้ำ เข้าใจเฮ็ดเนาะ สูตรโบราณบ่พอนี่
แม่น
แต่ว่าคันเป็นข้าวสารนี่เฮ็ดบ่ได้
บ่ได้
ต้องเป็นข้าวเย็นอย่างเดียว
ข้าวเย็นเดี๋ยวแห้งๆก็ได้ครับจุ่มน้ำก่อน
โอ้ คันข้าวสารมันนั่นสุกเนาะใบตองเบิดก่อน โอ้เข้าท่าเข้าท่าเข้าท่าเอานะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อน พ้อกันคลิปหน้านะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกัน ได้เอาคลิปดีๆมาสู่พี่น้องเบิ่งนะครับทีมอาจารย์นักดนตรี นะครับเอาฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อขอบพระคุณหลายๆครับขอบคุณครับ